สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหมียวมากมาหูแมวไม่อยู่ตรงนี้วันนี้ไปวัดไทยมาก็เลยแวะไปซื้อของที่ร้านนั่นเออืมไม่ห้องวนมนาะแต่อินวิสไลน์ก็เลยแบบเจ็บฟันนิดน,นึงนะคะอร่อยนะอยู่ข้าวอืมกัดยอก ได้นี้มาด้วยกินนิ่มเลยต้มน,นมึงคะเดี๋ยข้อมงเลยคนบางคนทอดอันนี้อยู่นี่ได้ทองทองหยอดไปวัดไทยมาแล้วแบบว่าไปทำบุญนะนะคะขับรถไปประมาณสี่สิบนาทีจากที่บ้านไปถึงใต้บอกว่า วัดปิด14วันอาจจะมีใครเป็นโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ได้แบบแอร์ไฟเยอร์ er ค่ะเพื<ๆ>่อนๆแต่ว่าวอมเองกำ <Yeah. S 1> ลังจะกินข้าวกลางวันหิวข้าวได้นี่มานี่อืมเขาเรียกว่าอะไรไม่ขหนุนใครดูค้านนอกแบบ ก็เจอพระอยู่นะพระก็ใส่มะก็ใส่มากคือแบบได้ทำอับพรแบบเกบกายู่ก็ของที่ถวายไ,ไว้ตรงนั้นอันนี้อร่อยขนมหม้อแกงหาช้อนแบบหนาววันนี้หนาว อร่อยเดี๋ยวอิ่มก่อนข้าวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าท,ที่มันมีเม็ดไอเนี่ยข้างไหน <c oughs> จะกินข้าวก่อนเดีทอดอนะนี่บอกแฟนทอด ก,ก,กินข้าวก่อนาวอะแล้วมาคุยกันกินข้าวกลางวันกันค่ะได้ไอ้นี่มาซีฟู้ดซอส how can I open it I, I have to shake it first ของไอ้นี่เห็นเขาบอกว่าอร่อยว้าวลงเยอะเชีย my god <laughs> จิ้มกับหมูยอดูสิรีบพอดีว่าจะไปแคทคาเฟ่หลังจากนี้ร็้สว่ากินอะไรแบบง่ายข้าว I have spoon แบบ I มีช้อนอยู่ยังจะใช้นี <laughs> ่ทอดนี่มั เรียกวอะไรกุณเทียนหวานๆใช่ไหมให้สวีทใช่ไหมอืมเลดี้แบรนด์อืมอืมนผักเลยเขาเรียกว่าสวีทพีใช่ไหมไอ้น้องพออ่า they put seafood saw this one mm. good. Mm -hmm. pretty good, sour though mm -hmm. mm. cat cafe right. this is the new market oh it is so, so cute, cute. Yeah. look at that face oh my goodness oh <laughs> god how cute that's an yeah. <laughs> other one. hello, she wanna go out here go, jump, jump baby jump when did he oh my god she's starting to she's about to She gonna jump oh my, <laughs> oh my god oh so cute oh my god that's why she's like so. <laughs> can you do that to me <laughs> I'm up there. One two, three. You okay. can do what Oh no. <laughs> it's okay. Maybe it's like or something? forget. It's I to of a little it does. Oh, a Does it have a name, tie? What's your name? I don't know. How <laughs> about on, this one? How are you? She doesn't want it. Aww. It's only the one. Oh. Aww. Aww. It's so cute. Oh my God. <laughs> wow, that's a cute one. No wonder she's getting adopted. Or he has <laughs> a girl I really or a boy. It's, just so it's so playful, cool. right? Yeah. It's so cute. Look at her thing like here. Yeah. It's kinda a cool color scheme, right? Yeah, it's trying to come yeah. so down. <laughs>